ช่างเบิร์ดเห็นมีกระเป๋าคาดอกหลายใบสวยๆทั้งนั้นมารีวิวให้ดูหน่อย นี่มาดูกันเลยนะครับ เป็นกระเป๋าหนังวัว ตัวนี้เป็นผิวเงา ผิวเงาเรียบนะครับ ด้านหน้าก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่อยู่ ด้านในเป็นหนังอย่างดีเลยนะครับ สีสวยเลย นี่สีออกทองทองนะครับ ด้านหน้าก็มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นซิปนี่ใส่อะไรก็ได้นะครับ ผิวเงาสวยเลยนะครับ ตัวนี้นี่ตะขอเกี่ยวก็เป็นโลหะอย่างดี เย็บอย่างดีด้วยนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นกระเป๋านี่เป็นซิปนะครับรูดออกมาจะใส่อะไรก็ได้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยมีหลากหลายแบบนะครับ หลายสี ช่วงนี้มีการลดราคาด้วยนะครับ เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลย ราคาไม่ถึงพันนะครับ ชอบแบบไหนกดได้ที่ตะกร้าได้เลย นี่เห็นไหมครับ สวมใส่เนี่ยสวยทีเดียวเพื่อนๆจะพกใส่กระเป๋าตังก็ได้ หรือจะเป็นโทรศัพท์ก็ใส่ได้นะครับสะพายง่ายด้วยนะครับ นี่สวยๆใสๆเลยจะเป็นลายตอกลายจระเข้ก็มีนะครับสำคัญเลยเข้าไปเลือกดูได้นะครับ เพื่อนๆสนใจเนี่ยกดที่ตะกร้าได้เลยครับ เข้าไปเลือกกัน